ค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูกระเจี๊ยบเขียวนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษนะคะ ที่พี่ต้อมให้มานะคะ ก็ได้งอกออกมาแล้วนะคะเพื่อน แต่ยังงอกไม่หมดนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวมันนะคะ ที่ว่าเราได้เพาะเมล็ดกันวันนั้นนะคะ ก็ได้งอกมาสี่ สี่ต้นนะคะเพื่อน นี่ แล้วก็มีพริกปีศาจนะคะ งอกขึ้นมาต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษเหมือนกันนะคะ ที่พี่ต้อมให้มา แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากินนะคะเพื่อน เนี่ย เวลา เวลาเขางอกออกมานะคะ เขาก็ ยอดของเขาก็โดนกินอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เขาก็โดนกินจนกุดเลยนะคะ อันนี้เราก็เลยเราก็เลยได้หยอดมาใหม่นะคะเพื่อน เนี่ยเขาก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ด เมล็ดข้าวโพดนะคะ ที่นกเขาคาบมาแล้วเขาก็มาร่วงแถวนี้นะคะ แต่เราก็ปลูกไปกับกระเจี๊ยบเขียวของพี่ต้อมเลยนะคะ นี่ กระเจี๊ยบเขียวพันธุ์ดกพิเศษนะคะเพื่อนนี่ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือ ที่เราบอกเพื่อนๆบอกว่าเป็นมะเขือราชบุรีนะคะ แต่ว่าแต่พอออกมาเขาเป็นมะเขือไข่เต่านะคะ มะเขือไข่เต่าหรือเปล่าลูกเล็กๆอะค่ะ เขาเป็นมะเขือลายลูกเล็กๆนะคะ เนี่ยเขาก็ได้ติดลูกแล้วนะคะเพื่อน เนี่ย ตอนที่ไปซื้อมาแม่ค้าเขาบอกว่าเป็นมะเขือราชบุรีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะคะเพื่อน ก็ยังงงๆอยู่นะคะ พอลูกออกมา เขาก็เป็นมะเขือไข่เต่านะคะ เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลใหม่นะคะ ว่าเขาเป็นมะเขือชนิดเดียวกันหรือเปล่านะคะ เนี่ยเขาก็เริ่มติดลูกมาแค่สองลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกของผักสลัดนะคะ กรีนคอส ที่เราเก็บไว้เมล็ดพันธุ์นะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อน เนี่ยเดี๋ยวเราก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลนะคะ ผักคะน้าเคลของเรา ต้นนี้น่าจะมีปัญหานะคะเพื่อน คือเราได้บำรุงเขา เขาก็ยังเหลืองอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวของเราเองนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของพี่ต้อมนะคะ นี่ เขาก็ได้ติดลูกนะ ได้ติดลูกแล้วนะคะ เขาก็มีลูกเล็กๆออกมาบ้างละ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ของที่บ้านนะคะ ก็จะสีขาวๆนะคะ นี่ เขาก็มีมดขึ้นมากินยอดของเขานะคะ กินลูกของเขา เวลาเราไล่มดเราก็ใช้สายยางฉีดนะคะ ใช้น้ำฉีด รากของเขาแล้วก็หมกด้วยเศษอาหารนะคะ มดเริ่มมาแล้วนะคะเพื่อน เราก็จะดูแลโดยการใช้น้ำฉีดนะคะ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบเขียวของเราเอง อันนี้ก็เป็นแคขาวนะคะ ที่อยู่หน้าร้านของเรา ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะเพื่อน ก็ออกมาให้กินตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ ที่เราได้ปลูกในกระถางนะคะ ที่เราวางชั้นต่อกันนะคะเพื่อน พื้นที่เล็กๆอย่างนี้เราก็เอาต้นกล้ามาลงได้นะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ แต่ก็มีหอยเจดีนะคะ เขาก็ได้มากินต้นของเขาแทบหมดเลยนะคะเพื่อน ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะคะ น่าจะไม่ได้กินนะคะเพื่อนเนี่ย หอยเจดีเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ ไม่รู้จะจัดการยังไงนะคะ หอยเจดี นี่ ข้างล่างเราก็ปลูกได้นะคะ เราก็มีพื้นที่เล็กๆ แล้วก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ ต้นพริกของเราก็เริ่มติดลูกนะคะเพื่อน จากที่เราเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าต้นพริกของเราอะดอกเขาร่วงนะคะ แต่ตอนนี้ดอกเขาก็ไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ตอนแรกอะเราก็ไม่ได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดเขานะคะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะคะเพื่อน พอเขาออกมาดอกเขาก็ร่วง เราก็ลดด้วยฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ อันนี้ก็เป็น ผักโขมนะคะที่ เราเอารากเขามาหมกหมกไว้แล้วเขาก็เจริญเติบโตมา อันนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะคะ นี่ ต้นพริกของเรานะคะ พอเราได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสมนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาผสม เราก็ใส่แต่ ฮอร์โมนนมกับฮอร์โมนไข่นะคะเพื่อน นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าดอกเขาก็ไม่ร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลใบหยิกของเรานะคะ ก็ได้สวยงามนะคะเพื่อน ต้นนี้ก็เป็นต้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ ที่เขาได้รับ แสงแดดแบบ เต็มๆเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะมีใบหยิกที่สวยงามนะคะเพื่อน แต่ต้นที่ ต้นที่เขาอยู่ด้านในนะคะ เขาก็ เขาก็จะ ต้นเล็กๆนะคะ เขาก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ เพื่อนที่เขาอยู่ด้านในนะคะ แต่ต้นที่อยู่ด้านนอกที่เขาได้รับแสง เขาก็จะโต สวยงามนะคะ